รถเข็น8ปี๊บล้อลมครับผม กว้างคูณยาว กว้าง50ยาว101ครับ ข้างหน้าเป็นล้อแม็กครับผม ด้านข้างเป็นล้อมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ มีตะแกรงติดทั้งรอบตัวรถเข็นเลยนะครับผม ที่กั้นข้างสูง 20 เซนนะครับ รถเข็น8ปี๊บล้อลมครับ กว้างคูณยาว 55 คูณ 105 ด้านข้างเป็นล้อมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผม ล้อหน้าเป็นล้อตันนะครับผม ที่กั้นข้างสูง 30 เซนครับ ไม่มีขาค้ำหลังครับรุ่นนี้ สนใจติดต่อเพจสมานรถเข็นลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์ครับ มาดูได้ที่ร้านสมานรถเข็นตั้งอยู่ที่ตลาดรังสิตครับ